ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำเขาวงพระจันทร์นะครับ วันนี้มาคนเดียวออกกำลังกาย ครอบครัว นั่งรอก่อน ดูครับ วิวสามร้อยหกสิบ สวยงาม เดี๋ยวไปชมเส้นทางในป่านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองขึ้นลูกนี้ดู ลูกเล็กๆ น่ารักน่ารัก มีธงชาติอยู่นู่น มีเสาเป้าอยู่นู่น ลองขึ้นไปดูครับ
สวัสดีครับ พบกับ Naever Enduro นะครับ วันนี้เราก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ได้พาครอบครัวมานั่งปิกนิกกันริมอ่างเก็บน้ำเขาวงพระจันทร์ครับ ส่วนตัวผมก็ขออนุญาตไปออกกำลังกาย บนเขาสักครู่หนึ่งครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาชมเส้นทางเขาวงพระจันทร์นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหลังเขาวงพระจันทร์นะครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาวงพระจันทร์ ซึ่งมีภูเขาเล็กๆ พอเหมาะในการฝึกขับ enduro จะพาเพื่อนๆไปรับชมกันครับ อย่างช่วงหน้าหนาวอย่างนี้บรรยากาศดีมากครับ ยามเย็นเหมาะสำหรับการแคมปิ้งปิกนิกกันนะครับ กับวิวสวยๆ และภูเขาสวยๆ ตอนนี้ผมก็ พาเพื่อนๆมาชมเส้นทางที่ผมจะเปิดใหม่นะครับ ลูกเล็กๆ ข้างเขาวงพระจันทร์ครับ เส้นทางตอนนี้ก็ป่าเปิดครับ ความรกในหน้าฝนได้ผ่านพ้นไปเพราะเข้าสู่หน้าแล้งครับ เส้นทางก็จะเป็นอย่างที่เห็นมีต้นไม้ล้ม ต้นไผ่ล้ม ป่านี้เสียอย่างเดียวครับ มีหนามเยอะไปหน่อย หนามเล็บเดียว ซึ่งเราก็ต้องอาศัยมองดีๆ ถ้าเราพลาดเข้าไปในดงมันนั้น พวกนักขี่ enduro มักรู้ดีว่าเล็บเหี่ยวนั้นโหดร้ายอย่างไร เส้นทางมีความไม่ชันมากนะครับ เปิดทางได้หลายเส้นทาง ได้ทั้งลูกเลยครับ ทุกทิศทุกทาง เขามีความ slope เหมาะสำหรับการฝึกคันเร่งเป็นอย่างดีครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ประมาณครึ่งลูกแล้วนะครับ เขาลูกไม่ใหญ่ครับ เส้นทางไม่ยากจนเกินไปครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ๆ มาฝึกกันได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีหินปะปนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหินทราย ซึ่งมีลักษณะ หยาบครับ ล้อเรานี้จะสามารถยึดเกาะได้เป็นอย่างดี สำหรับหน้าหนาวอย่างนี้ สถานที่เขาวงพระจันทร์นี้เหมาะสำหรับการขับรถเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมีอากาศที่เย็นและสดชื่นมากเลยครับ จังหวะนี้นะครับจะเลี่ยงก็เลี่ยงได้นะครับ แต่มีหินให้เราได้ทดสอบลองฝีมือในการแซบกันดูแหม พอได้สนุกครับ เมื่อขี่มาสักพักนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยอดแล้วนะครับ บริเวณยอดก็จะเป็นลานโล่งครับ ลมพัด ได้ทุกทิศทุกทาง ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเลยครับ
ถึงยอดแล้วสวยงาม ตามท้องเรื่อง